สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .3/1 3/2 และ 3/3 ที่รักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูวุฒิเช่นทุกเคยทุกวันนะครับ ครูวุฒิก็จะมาในวิชาเพิ่มเติมวันนี้นะครับ ในวิชาเพิ่มเติม เป็นวิชาที่เราเลือกกันไว้เมื่อสมัยม.1 จำได้ไหมม.1 เลือกวิชาวาดเส้นนะครูวุฒิเป็นคนสอนและกลุ่มหนึ่งไปเลือกของครูจำนงอีกกลุ่มหนึ่งไปเลือกของครูนันทิยา พอม.1 เสร็จเทอมที่2ก็จะ จบวาดเส้นก็จะขึ้นเป็นร้องเพลงลูกทุ่งการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ที่ครูธาดาพงศ์สอน นะพอขึ้นม.2 ก็จะเป็น IS 1รู้สึกจะเป็นครูจำนงมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็น IS 2นะครับ IS 2พอจบเทอมที่2ของม.2 ก็จะมาเทอมที่1ของม.3 เทอมนี้แหละครับ ก็จะเป็นวิถีไทย นะครับเป็นกลุ่มของวิชานาฏศิลป์นะครับ ขับร้องเพลงลูกทุ่งกลุ่มของดนตรี วาดเส้นเป็นกลุ่มของทัศนศิลป์ และเทอมหน้าก็จะไปกลับไปของทัศนศิลป์ใหม่ก็จะเป็นเรื่องการเขียนป้ายอักษร นะซึ่งครูวุฒินี่แหละคนสอนเทอมหน้านะครับ ส่วนเทอมนี้ถ้าครูโกะไม่ย้ายก็เป็นครูโกะสอน ไอ้ครูโกะย้ายไปครูวุฒิก็ต้องสอนแทน ถ้าครูวุฒิย้ายเมื่อไหร่ก็มีครูคนใหม่มาอีก อาจจะมีพี่รุ่นพี่เราเป็นครู ย้ายมาจาก ที่อื่น มาเป็นครูศิลปะที่น้ำร้อน ก็ได้นะครับนี่แหละเร็วๆนี่แหละ ตอนนี้ก็เห็นหนึ่งคนแล้วจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่กรุงเทพ เป็นครูศิลปะเป็น ผู้หญิงนะเป็นครูสตรีจบที่น้ำร้อนวิทยาคมนี่แหละ สอนอยู่กรุงเทพครูก็บอกให้ย้ายกลับมานะมาอยู่บ้านเรา มาสอนน้ำร้อนวิทยาคมครูจะหมด ภาวะความเป็นครูแล้ว นะครับก็บอก อย่างครูแจ่มเป็นต้นครูแจ่มก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา จบที่น้ำร้อน
ครูเกษียณปีหน้านะครับ
ครับถูกต้องครับ แก่ไหมจูน ดูหน้าตาแล้วพอเกษียณได้หรือยัง
อืม ก็ เฉยๆนะครับ
ก็มาเลี้ยงหลานมาเลี้ยงทำงานที่บ้านเมื่อครูประพันธ์เนี่ย ประพันธ์เดียวกันนั่นแหละครับครูบรรลบครู นันทิยาครูจำนงไปหมดแล้วครับพวกนี้ครูธงศักดิ์ครูบุญทรัพย์ เดี๋ยวครูธงศักดิ์นี่เดี๋ยวเดือนหนึ่งก็ไปเลย ครูธงศักดิ์กับครูบุญทรัพย์จะไปก่อนสองคน ตามติดด้วยครูวุฒิครูจำนงครู นันทิยาครูบรรลบถัดไปอีกปีหนึ่งครูตศิธร ครูแหม่มหมดพอดีเลย <laughs> มีแต่ครูรุ่นใหม่คราวนี้ดุเนอะสนุกสนานแล้วครับเนี่ย ไม่มีใครดุแล้วครับเนี่ยมีแต่ครูใจดีรุ่นเก่านี่ดุใช่ไหม
ไม่แน่อาจโหดกว่ารุ่นเก่าครับ
เนี่ยไม่มีหรอกครูทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดุหรอก
ดูอย่างอาจารย์โกครับเงียบๆแต่ว่า ลาบหมดแล้วครับ
เหรอดุเหรอ
อ้าวครูต้องเคยเห็นอาจารย์โกฟาดครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่พาเล่นดู
ดำไม่กวาดแตก
เหรอ โอ้เอาไม่กวาดตีเหรอ
ครับเอาเขาเอาอันนั้นเขาเอาดำไปกวาดฟาดสุดแรงเลยครับ
ที่ใครด้วยที่เธอ
โอ้หลายคนอยู่ครับ
เนอะ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับซ้อมไม่ซ้อมดนตรีหรือขี้เกียจซ้อมหรือว่ามันขี้เกียจเรียน
มันหลายๆเรื่องครับช่วงนั้น
แกเครียดเนาะแกมีปัญหาชีวิตแก อยู่ๆก็ เจ็บลูกตาดื้อๆนั่นแหละ อยู่ๆก็ไฟไหม้หน้าตัวเองโอ้ยบุโกะเอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูคนใหม่ก็มาเป็นวิถีราชการลูก มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติ ถ้ามาดูใน ครูไม่มีหนังสือนะครับครูก็ไป search ในเน็ต ได้เนื้อหามาพอสมควรเธอก็ลองไป search ดูนะครับผมจะไม่เป็นเอกสารแจกเขาแหละ ครูก็ไปให้ลูกชายครูลูกชายครูอยู่ที่บ้านแบบนี้เรียนเหมือนเธอนี่แหละ เรียนออนไลน์ อยู่ที่บ้านดีประหยัด ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายกินข้าวที่บ้าน ตอนนี้อยู่ โคราชกลับมาอยู่บ้านแล้วเขาไม่ให้เรียนเหมือนเรานี่แหละไม่ให้ไปเรียนให้เรียนในเน็ต เรียนออนไลน์ การเล่นพื้นบ้านดูในเนื้อหานะครับเราไม่ต้องไปท่องจำนะคุณที่ครูให้เธอดูนี่ไม่ใช่หมายความว่าครูจะให้เธออ่านแล้วก็ท่องแล้วก็จำนะไม่ใช่ไม่ใช่ครูบอกว่าครูไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา เขาก็จะเล่าบอกความหมาย อย่างที่ครูพูดนั่นแหละไม่ต่างกันนั้นหรอก เราไปที่เราไปดูนะไปเปิดดูนี่เน็ต การเล่นพื้นบ้านหมายถึง คือการเล่นนั่นแหละของคนในชุมชนในเวลาว่าง นอกจากภารกิจการงาน วัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็จะเอาการละเล่นไปแทรก อย่าง ที่บ้านครูเนี่ย ก็มีงานแต่บ้านเราไม่มีนะเป็นหมู่บ้านของครูจะมีงานศพ งานศพก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ไปนั่งวนเป็นวงกลมเหมือนเล่นไฮโลนี่แหละ แล้วเขาก็จะร้อง เป็นบทสวดครูร้องไม่เป็นหรอก ครูก็งงๆเขาทำอะไรกันมาเขาบอกเป็นการ เหมือนเชิญชวนจะส่งวิญญาณผู้ตายแหละ แล้วก็ทำเป็นบทสวดอะไรต่างๆของคนไม่ใช่พระนะของคนนะหน้าโลงศพเลย ในเวลากลางคืนหลังจากพระสวดจบ ก็เป็นการละเล่นแบบหนึ่ง ที่บ้านครูอยู่นาตะกุดนะอยู่ ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพเนี่ยเป็นบ้านเก่าแก่มากที่มีเมืองเก่าแหละตรงนั้นแหละ ก็จะมีการละเล่นแบบหนึ่งที่ช่อง3มาถ่ายอยู่บ่อยๆช่อง3ช่อง7นะก็คือมาถ่ายทำ เรียกว่าการละเล่นนางควาย คุณป้าของครูเนี่ยเป็นคนพาเขาเล่นแต่ทุกวันก็ยังมีชีวิตอยู่นะคุณป้าก็ยังมีชีวิตอยู่เล่นนางควาย นี่ก็คือการละเล่นพื้นบ้านหมายถึงจะเล่าไป ประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องมาท่องจำนะ ก็จะมีประวัติ ความเป็นมาไม่มีใครรู้แล้วครับ เพราะคนเกิดมานานแล้วแล้วก็สันนิษฐานตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ว่า มันมีเขาเล่นกันแล้วก็มีจุดมุ่งหมายใด นะครับก็เป็นการ ทำให้ความเพลิดเพลิน เป็นกิจกรรมในงานเทศกาลที่หามาเสริมเหมือนเล่นไฮโลนะลูกเหมือนกันแต่ก่อนก็ งานศพนะไม่มีไฮโลเล่นเดี๋ยวเขาไม่ไปนะคนที่ไปฟังพระสวดเขาไม่ไปหรอก ถ้าไม่มีไฮโลไม่มีไพ่ให้เล่นนะไม่มีเหล้าให้กินเนี่ย คนไปฟังพระสวดมันจะน้อย แต่ก่อนไปก็คนไหนเล่นไฮโลก็ ชอบก็เล่นพระลุกปั๊บเจ้ามือนั่งปั๊บเลย 4-5 วง นะครับหัวเล็กเด็กแดงเล่นกันสนุกสนานยันแจ้งนะ คนเล่นไฮโลไม่เป็นก็เล่นไพ่ ไพ่มันเล่นหลายคนไม่ได้นะ ไม่ต้องไปจำกัดไฮโลนี่ไม่จำกัด คนเล่นไม่เป็นอย่างครูวุฒิเล่นหมากฮอต โอ้เล่นกันทอดแจ้งนะ3 วัน 3 คืนไม่ได้นอน เล่นแล้วกินเหล้าด้วยก็สนุกนั่นคือวัฒนธรรมสมัยเก่านะ ก็หากิจกรรมใครแพ้ ไปซื้อเหล้ามาแต่เมื่อก็ได้ซื้อหรอกชาวบ้านเจ้าภาพเขาเลี้ยง นะครับ นี่คือเป็น ความเป็นมาของการละเล่นแต่เราจะมาการพนันเราจะมาเรียกว่าการละเล่นคงไม่ได้นะ <laughs> การละเล่นพื้นบ้านให้นักเรียนยกตัวอย่างการเล่นพื้นบ้านมา5 อย่าง ข้อ1เล่นไฮโล <laughs> ได้ไหม แต่เป็นสลุดไฮโลเนี่ย มันคงไม่เหมาะนะครับ
ไม่ได้
มันไม่ถูกกฎหมายเนาะ
ครับ
ก็มาดูเรื่อง การเล่นพื้นบ้านนั้นมีอะไรบ้าง ที่เราเคยที่รู้จักเดี๋ยวครูจะให้เธอ เขียนชื่อการละเล่นมา ไม่ต้องเล่าว่าเล่นยังไงนะไม่ใช่วันนี้หรอกแต่เดี๋ยวจะให้งานอยู่ว่าการเล่นพื้นบ้านน่ะ มีอะไรบ้างครูยกตัวอย่างเดี๋ยวครู ดู การละเล่นของแต่ละภาคการละเล่นก็จะแบ่งเป็นภาคต่างๆนะครับภาคตะวันออก ภาคกลางและตะวันออกจะนับด้วยกันนะกลางก็คืออยุธยาสระบุรีกรุงเทพก็เรียกภาคกลางตะวันออกก็จะไปทางจันทบุรีระยองชลบุรีรวมเป็นด้วยกันเนี่ยเพราะเขาไปอยู่กลุ่มทางเจริญนะกลุ่มเจริญก่อนเพื่อนเนี่ย ภาคกลาง การละเล่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน การละเล่นภาคเหนือ แล้วก็การละเล่นภาคใต้ก็จะแบ่งการละเล่นออกเป็นภาคนะจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ละภาคชีวิตความเป็นอยู่ก็จะต่างกัน วัฒนธรรมประเพณีครูเล่าให้ฟังเมื่อตอนสมัยครูเรียนอยู่มหาลัย พอปิดเทอมครูก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่นครศรีธรรมราชนั่งรถไฟไปเกิดมาไม่เคย ขึ้นรถไฟไกลขนาดนี้ ไปตั้งแต่เที่ยงวันไปถึง นครศรีธรรมราชเที่ยงวันอีกวันหนึ่ง <laughs> นอนขี้กินบนรถไฟนั่นแหละ คนนี่แน่นมากนะจนหาที่ยืนไม่ได้ต้องเอาหัวเนี่ยศีรษะแย่ไปใต้เบาะรถไฟ มันต้องนอนไงมันข้ามคืน นอนเอาหนังสือพิมพ์ปู แต่ไม่ได้หนังสือพิมพ์ผงนะ ก็ไปภาคใต้ พอไปถึงก็ไปอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ฝนตกบ่อยมากอึ่งร้องเนาะร้องดังสนั่นนะอึ่งอ่างอะ เรารู้จักเนาะ ครูก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยเปียกเปียก ทำไมอึ่งมันเยอะจังวะ เยอะที่นี่เยอะเหมือนกันแล้วเขาไม่กินกันหรืออึ่งแถวนี้เขาไม่กินกัน กินไม่เป็นเหมือนกันอุ้ยถ้าเป็นแถวบ้านผมนั้นไม่เหลือหรอก ซัดเรียบเลยจับใส่เข่งใส่ตะข้องเขาไม่กินอึ่งนะคนใต้นะ กับเดินไปหลังบ้านก็ โอ้โหมะนาวเยอะมากแต่ทุกบ้านมีแต่มะนาวนะมะนาว มันขึ้นดีมากเลย เข่งละบาท <laughs> ขายไม่ได้หรอกมะนาวภาคใต้ ถ้าอยู่ที่นั่นนะต้องเอามาขายแถวภาคกลาง ก็ เพื่อนก็ไปชวนกินเหล้าขาว ในหมู่บ้านนะเขามีงาน ในหมู่บ้านก็ไปกินเหล้า เวลาเขาลินเหล้าเนี่ยแปลกนะ คนใต้เนี่ยเขาลินเต็มแก้วเลย นะเขาจะวนเหมือนบ้านเรานี่แหละ วนคนละกึ๊บละกึ๊บแต่บ้านเราเลย ลินเนาะลินแค่ดื่มใช่ไหมลินแค่ดื่ม แต่ไม่ลินเต็มแก้ว ดื่มไม่หมดไม่ได้ต้องดื่มให้หมดเขาจะไม่กินเดนกันบ้านเรา คนอีสานนะเขาในอีสานคนใต้เขาจะลินเต็มแก้วเลยแก้วขาวๆนะ ไอ้ครูก็บอกโอ้ ทำไมคนที่นี่คอแข็งจัง กินเต็มแก้วนะแก้วไม่ใช่แก้วใหญ่นะแก้วกะปินะแต่มันก็ใหญ่นะ ครึ่งกักมั้ง ครึ่งกักอะแก้วนึง ครูก็ไม่รู้เนาะความที่ไปใหม่ๆก็ซัดหมดเลยครึ่งแก้วนึง บอกเพื่อนให้มึงช่วยกินหน่อยเลย ไม่ไหววะมันเยอะทำไมคนที่นี่กินเก่งเพื่อนก็ยิ้มยิ้มมันก็ไม่ว่าอะไร โอ้กูกินได้ไปถึงครึ่งชั่วโมงกูเมาร่วงก่อนเพื่อนเลย นะมารู้ที่หลังว่า วัฒนธรรมประเพณีของเขานะ เขาดื่มคนละจิบ แล้วก็ดื่มต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเต็มดื่มแล้วก็เติมให้เต็มดื่มแล้วก็เติมให้เต็มดื่มแล้วเติมให้เต็ม จะไม่ให้ มันลดลงเต็มแล้วก็ดื่มเต็มก็ดื่มเขาจะดื่มอย่างเงี้ยทั้งคืน ใครเมาก็หยุด อันนี้เขาเรียกว่าวัฒนธรรมภาคใต้ ครูก็ ไปเห็นหลายอย่างนะไปเที่ยวตอนนั้น ครับ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับ ลักษณะของการละเล่น ก็ มีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างให้เราดู เราคงไม่เล่นหรอกมั้งทุกวันนี้ <laughs> เนาะเคยมีนะเด็กนักเรียนน้ำร้อนวิทยาคมเนี่ยแหละโอ้โหเล่นกันสนุกสนานตอนเที่ยงวันกินข้าวเสร็จหลังจากเรียนวิชานี้แหละ เล่นกระโดดยางกระโดดยงกระโดดยางเล่นวิ่งเปรี้ยวเล่นไปส่วนใหญ่จะเป็นม.1 กับม.2 ม.3 ก็เล่นนะเพราะเรียนอยู่ด้วย ก็เรียนม.ต้นทั้งหมด นะ จะมีการละเล่น ตามในนี้นะในที่ครูยกตัวอย่างไว้เนี่ย ดูหน้า มาดู ในหน้านี้นะครับ การละเล่นกลางแจ้งที่ไม่มีบทร้องประกอบบางอย่างต้องมีบทร้องบางอย่างไม่มี เช่นอย่าแก่เลยตามนะครับลอต็อก ลอต็อกลอต็อกนี่เป็นดาวตลกนะ เสียชีวิตแล้วนะกูเป็นเด็กตลกมากออกมาที่คนขำเลย ขำกลิ้งเลยลอต็อก ตัวตลกในภาพยนตร์ครับ หยอดหลุม เคยเล่นไหมพิลิสาหยอดหลุม เอามือทำเป็นหลุมๆแล้วก็เอาเหรียญบาทหยอด หลุม บางอย่างครูก็ไม่รู้จักนะครับมันหลายภาคนะบ่อหุ่น บ่อหุ้นมันไม่รู้จักเลย ลูกดิ่ง ลูกข่าง ลูกข่างไม่เคยเล่นเป็นเด็กเนี่ยเอาลูกตะโกเราเนี่ยลูกตะโกที่โรงเรียนตอนนี้ดกนะเนี่ยเต็มต้นเลยแล้วก็เอาไม้เหมือนไม้ลูกชิ้นเนี่ยเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเสียบให้ทะลุเลยเสียบให้ตรงกลางเด็กนะอย่าให้ ค่อนข้างไปทางใดทางหนึ่ง จากนั้นก็ใช้มือเนี่ย ปั่นที่ไม้มันก็จะหมุนลือๆๆๆว่าใครจะอยู่นานกว่ากันใครล้มคว่ำก็แสดงว่าแพ้ ลูกหิน ลูกหินนี่โยนนะ เตย เล่นเตย หรือเรียกตะหล่อง บางที่ตะหล่องข้าวหลามตัด วัวกระทิง ลูกช่วงลูกช่วงในผ้าขาวม้ามัดเนี่ย ไล่ตี โยนโยนไล่รับ นะครับถ้ารับได้ไล่ตีห่วงยาง ห่วงยางก็คือเป็นห่วงยางแล้วก็รับ เสือข้ามห้วย เสือข้ามห้วย เป็นเดี่ยวเสือข้ามห้วยคู่ ตีจับครั้งที่แล้วเล่าตีจับให้ฟัง ก็จำไว้นะครับเวลาถามยกตัวอย่างไปแล้วเล่น ตี ที่เราให้ฟังครั้งที่แล้วตี อย่าหยุดนะ ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตี <laughs> ตี แล้วก็วิ่งไปไล่แตะ ไล่ทัชแตะฝ่ายตรงข้ามมันจะมีเส้นขวางอยู่ ฝ่ายตรงข้ามก็จับตัวจะล็อกให้ได้เราก็จะให้เขาล็อกนะล็อกได้ก็ตีอย่างนั้นแหละใจไม่ขาดไม่ผิด ตีแล้วก็รีบดึงมาหาเส้นให้ได้เอาขาก็ได้แขนไม่รู้ร่างกายแตะที่เส้นก็จะแดงว่ารอด ทำให้ถึงเส้นตายครับลูกออก แตะหุ่น ตาเขย่ง ยิงหนังสติ๊กโอ้นี่สนุกทุกวันก็ยิงเนี่ยปลาหมอ ตกกระทะ เป็นไงรู้เนี่ยตกกระทะใครรู้บ้าง ตีลูกล้อ เห็นไหมการ์ตูนเด็กหัวจุกอ่ะเด็กหัวจุกที่มัน ที่เป็นภาพวาดอ่ะเอาไม้ตีลูกล้อให้มันกลิ้ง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 สมัยก่อนใช้ขอบกระด้งนะมันไม่มีล้ออย่างอื่นเนาะ จักรยานก็ไม่มี ขอบกระด้งที่กระด้งมันผุแล้ว รู้จักไหม สลุดขอบกระด้งรู้จักกระด้งไหม เล่นว่าวเห็นครูโก้พาเล่นอยู่ปีที่แล้ว ชักว่าวเล่นว่าว เขาเล่นหน้าหนาวว่าว่าวเนี่ย ปริชัดเขาเล่นว่าวหน้าไหนรู้ไหม ถ้าออกข้อสอบ ยังอยู่ครูไหมเนี่ย <laughs> กลับไปนอน เล่นว่าว กระโดดเชือกเดียว กระโดดเชือกคู่ กระโดดเชือกงู นี่ประถมเห็นไหมประถมเขาเล่นบ่อยในกีฬาสีกีฬากลุ่มกีฬาอะไรเขาเนี่ยกระโดดเชือกงู ร่อนลูก หลุมเมือง ทอดกระทะ หมุนนาฬิกา ขี่ม้าส่งเมืองอันนี้ดีเลย ชอบไหมปริสาพิธิสา ขี่ม้าส่งเมือง โอ้สนุกการเล่นเรื่องนี้ชอบเพราะผู้หญิงจะขี่ผู้ชายผู้ชายขี่ผู้หญิงนะสนุกเลย กาฟักไข่ ตีโป่ง ชักเขย่อ โอลิสจับขโมย สบ้า เสือกินวัว ขี่ม้าก้านกล้วย กระดานกระดก วิ่งสามขา วิ่งสามขาวิ่งไงสามขา สองคน สามคน กอดคอกัน วิ่งสวมกระสอบ วิ่งทน ยิงปืนก้านกล้วย ยิงปืนก้านกล้วยนี่คือการละเล่นที่ไม่มี บทเพลงบทร้องหรือเครื่องดนตรีประกอบนะครับ เล่นคนสมัยก่อน เพราะว่าคนสมัยก่อนในเวลาจะ ไปเที่ยวมันไม่มีที่จะไป มันไม่มีโลตัสบิ๊กซีเนาะ ไม่มีที่ไปก็ต้องหากิจกรรมเล่นโดยเฉพาะในเทศกาล ลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่อะไรประมาณเนี้ย ทอดกฐิน ทอดพระป่าเนี่ยคนก็จะไปรวมตัวที่วัดส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันที่วัดนะครับ ที่วัดเพราะวัดจะเป็นสถานที่กว้างขวางแล้วก็ผู้คนก็ อยู่ในศีลในธรรมก็เป็นที่ที่อยู่ของพระนะครับ การเล่นที่มีบทร้องประกอบ ก็ได้แก่ ขี้ตู่กลางนา ซักเศร้า โยกเยก แมงมุมขยุ่มหลังคาอะไรเนี่ยจับปูดำนะขย้ำปูนาจับปูม้าคว้าปูทะเล จี้จ่อเจี๊ยบ เด็กเอ้ยพายจ้ำจี้ จ้ำจี้มะเขือเปาะเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่น อาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจกไหนส่องด้อมด้อมมองมองนกขุนทองร้องกู้ นะครับนี่คือการเล่นสมัย ครูเป็นเด็ก สมัยเธอเป็นเด็ก คงจะไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับ การเล่นที่มีบทร้องประกอบ ประเภทหนึ่งการเล่นที่มีบทร้องประกอบ ที่ต้องร้องด้วยนะ ไม่ร้องมันก็ไม่มันนะ มาดู ดีดเม็ดมะขามลงหลุมประเภทที่ไม่มีบทร้องประกอบอันตะกี้นี่มีอันนี้ไม่มี ดีดมะขามลงหลุม อีขิดอีเขียดอีขิดอีเขียดอีขิดอีเขียดนะครับ อีตัก เสือตกถัง เสือกินวัว หมากกินอิ่ม สีซอ หมากเก็บ หมากตะเกียบตะเกียบก็คือเหมือนเอาตะเกียบนี่แหละ มีค้าหมากค้างร้านมีหมากอะไรเงี้ยตะเกียบปั่นแปะ หัวก้อย หัวก้อยนี่ กึ่งการพนันเนาะปูก้อยปูก้อย ทำสองเหรียญสามสองเหรียญ นะครับมันมีสามเหรียญเป็นโป้กลางก้อยก็มี กำทาย ทายใบสน ตีไก่ เป่ากบ ตีตบแพะ กัดปลา นาฬิกาทางมะพร้าว กงจักร ต่อบ้าน พับกระดาษ ฝนรูป จูงนาง เข้าห้อง ในเจ้าห้องนะ จูงนางเข้าห้องนะครับ อันนี้คือการละเล่นที่ ไม่มีบทรองประกอบ ต่อไปการ เล่นเรียนแบบผู้ใหญ่ เล่นแบบผู้ใหญ่ก็คือการเล่นเป็นพ่อเป็นแม่เล่นแต่งงาน เคยเล่นไหมเป็นเด็กเล่นแต่งงานเล่นหม้อข้าวหม้อแกง แคะขนมครกเล่นขายของเล่นเข้าทรง เล่นทายปริศนา นะครับ เล่นเลยนะเขาเรียกที่มีปิดตา ปริษัทที่ปิดตาแล้วก็ให้เพื่อนไปซ่อน พอเพื่อนซ่อนเสร็จ เขาจะเรียกแอตตาพายยังไงเนี่ย เขาเรียกอะไร ปริชัด ปริชัดได้ยินไหมเนี่ย เงียบ พิริสา ไม่อยู่สักคนเลยเหรอ ฟอร์จูน สรุป
ครับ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 ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ใครสรุปเหรอ
สมชายครับสมชายครับ
อ๋อสมชายสมชาย
สรุปก็อยู่ครับ
<laughs> ให้ครูพูดอยู่คนเดียว <laughs> เรียกคนบ้า
สู้ผู้หญิงไปไหนเมิด
ให้ครูพูดอยู่คนเดียวได้ยังไงครูก็เหงาครูเนาะ ในฟอร์จุน
ครับ
คนหนึ่งปิดตาเพื่อนก็ไปซ่อนนะเขาเรียกอะไรผมจำชื่อไม่ได้ไม่มี ปิด
มอนซ่อนผ้าครับ
ไม่ใช่หมอนซ่อนผ้าเป็นวง
ซ่อนแอบ
ปิดตาแล้วไปซ่อนใต้ต้นไม้ไปซ่อนไม่รู้แหละซ่อนที่ไหนก็ได้จะไปไม่ให้เขาเห็นนะ แล้วก็วิ่งไล่หากันนะ
ซ่อนแอบ
<laughs> ใช่ใช่ซ่อนแอบ ไปซ่อนกูเป็นเด็กกูเล่าให้ฟังผมไปซ่อนแอบเนี่ยไปที่ขอนไม้ใหญ่เนาะไปซ่อน ก็ทำท่าเงียบแล้วเพื่อนก็มาหา เฮ้ยมันเกิดมันมาใกล้ๆเราก็จะแอดสะพายจะมือแตะมันเนี่ยถึงมือแตะมันปุ๊บเราจะชนะเนาะ แต่ตัวด้วยนะมันก็จะเดินมาครูก็เห็นโอ้โหขนาดซ่อนอยู่ โอ้ตัวมันเริ่มเลยเข้าแขนนะ งูเหลือมอ่ะ โอ้คดอยู่ไอ้ครูจะขยับก็กลัวงูก็กลัวกลัวเพื่อนเห็นก็กลัวแล้วโอ้ตายตายอ่ะเครื่องตัดซะแล้ว แสดงหมดเวลา เวลาหมด
แพม แพมอยู่ไหมวะ อิง อิง ยังอยู่ไหมวะ
อยู่
อ้าว ทำไมไม่เห็นพูดอ่ะ แพม อีแพมมันหนีไปนอนแล้ววะ แพมมึงนอนเหรอ ว่าแล้ว สู
ออกได้เลยไหม
ยังครูยังสอนอยู่
อ๋อ
แล้วครูหายไปไหนอีกเนี่ย
เออมันตัดละจูน
อะไรครับ
มันตัดแล้วหมดเวลาไงหมดเวลาตัดคงจะต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับครับครับ
เออบอกเพื่อนด้วยวันหลังเจอกันใหม่ขอบใจมากมาดิดนกันบ่อยๆเด้อให้คุณนั่งสองสามคนเหงา
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะกลับมาได้ไง
ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ
แล้วอยู่มันหายไปเอง
พ่อน่าจะไปกดโดนยุบมันนะครับมันยังไม่ได้ตัด
มันขึ้นจึ๊ดเต็มจอเลยเมื่อกี้เนี่ย
พ่อน่าจะไปโดนปุ่มอะไร
ไม่เป็นไรออกแล้วคราวนี้ก็เอ็นเลยเนาะ
ครับ
เป็นนี่เลย